อร่อยไหมอื้อหือตักข้าวใส่ปากไว้
พี่วันนี้กินข้าวกับอะไร
กับนี้อีก
เขาเรียกว่าอะไร
หมูกระทะ
เออ
อืมหมูกระทะไหนดูหมูกระทะไหนหมูหมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ
ใครอ่ะ
อือหือ หมูกระทะ พอแล้วคุณนาย
ไม่มันยังไม่มีหมูเลย
อือหือ
อุ้ยทุเรศ
อืม เลยค่อยๆลูก
อืม
อืมอือหือ
แม่บอกว่า
พอ
ไม่ได้ถาม
อือหือกินข้าวไปตักข้าวใส่ปากไว้
ช่วยจะเอาข้าวโพด
อ่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
พี่จะเอาข้าวโพด
ๆอ่ะ นี่
เรียนกันเลย
อาหารจานโปรดอือหืออืออย่าพึ่งมันร้อน
เฮ้ยอยากกินมัน ขอกินมันได้ไหม
อืมอืม
นะเราใส่ทำไม
เนี่ยมันเทียบเลย
เราใส่ทำไมอืม
อ่าอ่ะร้อนอ่า
พี่จะอะ
ยัง เอามือจับดูก่อนสิ
ไม่
เอ้ยเบาเสียง
สวยเปล่า
โอ้โห หมดไม่เหลือหล่อแล้ว
อร่อยจัดเนี่ย
อืม ร้อนไหมอือหือ
เดี๋ยวเอาขึ้นให้
เป็นไง
หมดกระมังวันนี้
อร่อยสิ
ไป
อือหือ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กชอบที่หายเลย ไอ้มดแดงอะ
อือหือ
โม่มดแดง
อือหือ
พอพักมาทีนะไม่ไม่ทำ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
อร่อย
เนอะ
อืม
อะไร
เรื่องกู
หมูมดแดงต้องเปิดดูก่อนเข้าไปโรงเรียน
อืม
แหวน
จ๋า
เขาเขาไม่เคยทำตรงนี้
หืม
ว่าอร่อยเปล่า
อร่อยไหมคะ
เอ้ยของมึง
โอ้ยเรื่องของมึงเฉยเดี๋ยวนะครับคุณเดี๋ยวนะเดี๋ยวกินไปจิ้มจุ่มไปเลย
ใช้มือใช้มือจับ
อ่ะ
อืมอืมอร่อยเหรอ อร่อย อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
อือหือทำดีๆนะ อย่าทำไม่ดีนะ ยายสวยตีนะ
ไม่อร่อย
อร่อยสิ
วางไว้ วางไว้ลูกอย่านี่เอามันนี่เจ็บมือ
ไม่ ไม่
อืม
อือหือ อือหือ พอแล้วลูก
มันอร่อย
รัก
อืม
อร่อย
อืม
ไม่อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
วางแมวแท้
อืม
มาหมดแล้วไม่เอาขึ้นไง
กุ้งหยิบ หยิบกุ้งขึ้นมาตัวนี้ยุง
โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยโอ๊ยร้อน ร้อน
อืม
ตัวหมูหมดยัง
หมดแล้ว
หมูหมดแล้ว ใช่ไหมแม่
อืม
หมดยัง
หมดแล้ว
ยัง
แม่ซื้อมากี่กิโล
ก็จะเอากุ้ง.